เราพูดกันมาตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมานะฮะ เรื่องของโควิด ลุงตู่ก็โดนโจมตีเรื่องนี้ ตอนนั้นนะผมจำได้เลย เป็นรัฐบาลฆ่าคน เรื่องเนี้ย
เขาช่วยคนเขาไม่ได้ฆ่าคนแต่ไอ้คนที่พูดว่า
โอ้โห โดนกระหน่ำมากนะ เออ
วัคซีนเซินเจิ้นไม่ดี
ครับ อืม
ไม่มีประสิทธิภาพและอันตรายคนพวกนี้ต่างหากเป็นฆาตกรเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
มีพวกหกศูนย์แปด
อา
ที่ไม่ยอมฉีดวัคซีน
ครับ
เนื่องจากเชื่อคนพวกนี้
อา กลัว
สุดท้ายพอติดโควิดตาย
ตาย
นี่คือฆาตกรตัวจริง
ใช่
แต่ลุงตู่นั้นเนี่ย
นี่ไง ครับ
สรรหาวัคซีนมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
ครับ
เมื่อซีโนแวคได้มาก่อนก็เอามาก่อน
อืม อืม
และสุดท้ายด้วยสัมพันธภาพที่ดีกับจีน
ครับ
ได้ซิโนฟาร์มอีก
อืม
แล้วด้วยปรัชญานะคะของสยามไบโอไซเอนซ์
ครับ อา
ที่ตั้งโดยรัชเกล้ารัชกาลที่เก้า
ครับ
นะครับ แอสตราเซเนกาเลือกให้เราเป็นผู้ผลิตวัคซีนของเขา
อื
ความมั่นคงทางด้านวัคซีนเกิดขึ้นทันที
ม ครับ
โอดครวญเรียกหา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือไฟเซอร์โมเดอร์นารัฐบาลก็หาให้จนได้
มี
และเมื่อเรามีวัคซีนเพียงพอและครบถ้วน
ครับ
บริหารการฉีดวัคซีนได้เป็นอย่างดี
อืม
สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ด้วยการฉีดเข็มที่สามอย่างน้อยให้ได้จำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผลก็คือในที่สุดเราเปิดจังหวัดต่างๆเป็นจังหวัดท่องเที่ยวได้
อืม
เริ่มต้นจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ครับ
ต่อมาก็ไปตามที่ต่างๆนานา
ครับ
และก่อนที่จะมาเขียวทั้งประเทศ
ครับ
เรามีฟ้ามีเหลือง
อืม
ฟ้านั้นเปิดท่องเที่ยวได้เหลืองพึงระวัง
ครับ
ซึ่งตรงนี้ Global COVID Index นั้นยกให้เราเป็นประเทศที่ดีที่สุดในการจัดการกับโควิด
โควิด อา
นะครับ
ใช่ครับ
โดยที่เขาใช้คะแนนสองส่วน
อา
ส่วนหนึ่งก็คือการบริหารการจัดการโควิดเนี่ยให้น้ำหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งนั้นก็คือความแข็งแกร่งของระบบสาธารณสุขซึ่งจอห์นฮอปกินให้เราเป็นที่ห้าของโลกขยับจากที่หกขึ้นมา
อืม อืม ที่ หกอา ครับ
เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้เอาคะแนนมารวมกัน
อืม
ประเทศไทยได้ที่หนึ่ง
นี่ไง
แล้วอย่างนี้จะบอกว่าจัดการไม่ดีหรือไร
ไม่ได้เออ ครับครับ
นะคะ เรามีทั้งเครื่องไม้เครื่องมือหยูกยาตามสารพัดเรามีเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างแข็งขันตั้งแต่หมอลงไปจน
โอ้โฮตอนนั้นแบบ
จนกระทั่งถึงอสม
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ทุ่มเทมากนะ
ทุ่มทุ่มเทกันเหลือเกิน
สุด ๆ อะใช่ครับ
แล้วเราก็ฉีดวัคซีนกันอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
เรามีโรงพยาบาล
ครับ
เรามีโรงพยาบาลสนามเรามี Home Isolation เรามี Community Isolation
อืม
เรามีมาตรการ New Normal เรื่องใส่หน้ากากเรื่องล้างมือ
ครับ
นะเรื่องการอยู่ห่างกันซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับ
หน่วยงานภาครัฐร่วมมือ
อืม
เอกชนร่วมมือบริษัทห้างร้านต่างๆผู้ประกอบการร่วมมือ
ครับ
ผู้บริโภคประชาชนร่วมมือด้วยการที่รัฐบาลให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนมีหมอทวีสินมาอธิบายนู่นนี่นั่นมารณรงค์เรื่อง New Normal ผลสุดท้ายเราแก้ไข ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดได้ดีที่สุดในโลกแต่ยังมีคนบิดเบือนพูดจาไม่มีความละอาย
โควิด ครับ อืม
หาว่าเราจัดการโควิดได้ไม่ดีทั้งทั้งที่การที่เราเนี่ยได้รับการเรทว่าเราดีนั้นไม่ใช่เราทำเอง
ไม่ได้ ใช่ อืม
แต่เป็นองค์กรนานาชาติเป็นคนทำค่ะ
เออไม่ได้นึกเองนะ
เออ คนพวกนี้เนาะจริงๆ
<laughs>